สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยในเรื่อง การฟัง การดู การพูด พัฒนาทักษะการฟังการดูและการพูด เป้าหมาย เข้าใจและสรุปเนื้อหาจากการฟังและดู วิเคราะห์ข้อมูลและแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล สื่อสารอย่างมั่นใจและสุภาพ ความสำคัญของการฟังการดูและการพูด ทำไมต้องพัฒนาทักษะเหล่านี้ การฟังที่ดีช่วยให้เข้าใจผู้อื่น การดูช่วยวิเคราะห์และตีความเนื้อหา การพูดช่วยสร้างความสัมพันธ์และความมั่นใจ การจับใจความสำคัญ การฟังและการดู จับประเด็นสำคัญ ใคร ใครเป็นตัวละครหลัก ทำอะไร เหตุการณ์หรือปัญหาคืออะไร ที่ไหน เกิดขึ้นที่ไหน อย่างไร ผลลัพธ์หรือทางแก้คืออะไร แยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง versus ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง พิสูจน์ได้ มีหลักฐานสนับสนุน ข้อคิดเห็น ความคิดส่วนตัว ไม่มีหลักฐานยืนยัน การมีมารยาทในการฟังและดู มารยาทที่ดีในการฟัง ตั้งใจฟัง ไม่พูดแทรก แสดงความสนใจด้วยภาษากายเช่นพยักหน้า หลักการพูดในโอกาสต่างๆ พูดอย่างไรในโอกาสต่างๆ แนะนำตนเอง กล่าวต้อนรับ กล่าวขอบคุณ พูดโน้มน้าว การพูดโน้มน้าวใจ พูดอย่างไรให้โน้มน้าวใจ ใช้เหตุผลที่ชัดเจน ใช้ตัวอย่างสนับสนุน แสดงความมั่นใจด้วยน้ำเสียง การพูดปฏิเสธและเจรจาต่อรอง ทักษะการปฏิเสธและเจรจา การปฏิเสธ สุภาพและชัดเจนเช่น ขอโทษครับฉันไม่สะดวก การเจรจา เสนอทางเลือกเช่น เราเปลี่ยนกำหนดส่งเป็นวันพรุ่งนี้ดีไหม การประเมินผล ประเมินทักษะการฟังการดูและการพูด สรุปประเด็นจากคลิป วิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ผู้แสดงทัศนะอย่างมั่นใจ 10. สรุปและแรงบันดาลใจ ฟังดูพูดสร้างความมั่นใจ ทักษะเหล่านี้ต้องฝึกฝนเป็นประจำ ทุกคนสามารถพัฒนาได้ การฟังอย่างตั้งใจการดูอย่างลึกซึ้ง และการพูดด้วยเหตุผลคือกุญแจของการสื่อสารที่ดี